ทุกคนล้วนมีความถนัดที่แตกต่างกันหมดเลยค่ะ แล้วก็หาเส้นทางของตัวเอง แล้วก็ไปโฟกัสตรงจุดนั้นนะคะ แล้วแอมจะบอกว่าแอมเป็นคนที่ ไม่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลธิชาชมณีนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องแอมค่ะ ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยนะคะ มหาสารคาม วิทยาลัยดุริยางคศิลป์เอกหมอลำนะคะ ตอนนี้น้องแอมก็อยู่ปีหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าเรื่อง ปรัชญาของชีวิตนะคะ น้องแอมก็ต้องกล่าวก่อนนะคะว่าน้องแอมยังไม่ได้ทันตกผลึกของความคิดนะคะ ก็อาจจะยังไม่มีปรัชญาเป็นของตัวเองนะคะ ก็ขออนุญาตอ้างอิงนะคะ อ้างอิงจากหนังสือต่างๆ แล้วก็นักปรัชญาที่น้องแอมอ่านมาให้ฟังนะคะ ส่วนวันนี้นะคะน้องแอมก็จะมาเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังก่อนนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงค่ะ เคยไหมที่ตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองด้วยความกังวลว่าเราเก่งพอหรือยังนะ เราดีพอหรือยัง ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะที่ทุกคนจะมีความคิดแบบนี้ แต่เราต้องมีสติรู้เท่าทันและจัดการความรู้สึกแย่ๆของตัวเองได้ค่ะ และแอมนะคะก็มีการจัดการกับตัวเองค่ะ ก็คือจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง ทำจิตใจเติมจิตใจให้แข็งแรงค่ะ แล้วก็ฝึกทัศนคติที่ดีต่อตนเองนะคะ แล้วก็แอมจะไม่เก็บคำพูดของคนอื่นที่ทำให้เรารู้สึกว่า แย่จังหรือว่าฟังแล้วมันรู้สึกทำให้ตัวเอง ไม่มีคุณค่านะคะ คำพูดพวกนี้ก็จะไม่คิดมากค่ะ ก็ถ้าได้ยินก็คือปล่อยผ่านไปเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นพื้นฐานของความคิดของแอมนั่นเองค่ะ ก็จะถ้ามีเรื่องแย่ๆเข้ามาในหูนะคะ ก็จะไม่ค่อยคิดมากค่ะ ก็จะตัดออกรับฟังแต่เรื่องที่ดีค่ะ ไม่มีใครเกิดมาแล้วไร้ค่า ธรรมชาติจะไม่สร้างสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ทุกสรรพชีวิตล้วนมีคุณค่า ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เราแค่ต้องหามันให้พบเท่านั้นเอง อย่ามัวแต่กังวลว่าคนอื่นจะมองเรายังไง คุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ปากของใคร จงมีสติรู้เท่าทันความคิด และอารมณ์ของตัวเองอยู่เสมอ หลีกเลี่ยงการอยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ค่ะ จริงอยู่บางครั้งนะคะ ที่เราอาจจะทำผิดจริงๆ แต่ถ้าคนที่รักเราจริงๆนะคะ เขาก็จะไม่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองน่าเกลียดนะคะ ถ้าเจอคนแบบนี้ก็แนะนำนะคะ ก็ให้หลีกเลี่ยงโดยเร็วเลยค่ะ การรู้จักปฏิเสธค่ะ บางครั้งนะคะเราก็ต้องปฏิเสธเพื่อที่จะเคารพตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแคร์ทุกคนขนาดนั้นนะคะ ลดการเปรียบเทียบค่ะ ยิ่งเราเปรียบเทียบกับคนอื่นมากเท่าไหร่นะคะ เราก็ยิ่งจะทำให้ตัวเองไม่มีความมั่นใจมากเท่านั้นนะคะ ทุกคนล้วนมีความถนัดที่แตกต่างกันหมดเลยค่ะ แล้วก็หาเส้นทางของตัวเอง แล้วก็ไปโฟกัสตรงจุดนั้นนะคะ แล้วแอมจะบอกว่าแอมเป็นคนที่ ไม่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยค่ะ ข้อนี้เป็น ข้อที่แอมทำได้ยากมากที่สุดค่ะ แอมชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น บ่อยมาก ทุกวันนี้ก็ อาจจะเลิกได้แล้วมั้งคะ เพราะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะยังสวยไม่พอ ดูดีไม่พอ เก่งไม่พอค่ะ แต่ว่าก็มีบางความคิดที่รู้สึกว่า อ่ะ ตัวเองก็เก่งเหมือนกันแล้ววะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ไม่อยากจะให้ทุกคนนะคะ เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ ก็อยากให้ทุกคน โฟกัสที่ตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังและก็คาดหมายไว้ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ แอมก็จะหันมาดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ ทั้งภายในและก็ภายนอกค่ะ เช่น การกิน การนอน การออกกำลังกายนะคะ เพราะถ้าสุขภาพกายดีแล้วนะคะ สุขภาพจิตใจก็จะดีตามมาด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะน้องแอมก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ โอบกอดตัวเองไว้ให้มากๆนะคะ ยิ้มรับกับทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรนะคะ ก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้น ไปด้วยดีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีสติในการใช้ชีวิตนะคะ ลดการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะ และชีวิตเราก็จะดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ บ๊ายบายค่ะ